พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร,รมหาราชพุดชมราชบพิษทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถระธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรยานสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญ อันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง สัมมาทิฏฐิทะลุมิติมายาตอนที่ยี่บ้พยาบาทตอนที่หนึ่งน้อยนงนี่เจ้าวาดเองเหรอ เขารับครูใหญ่มันคือหุ่นยนต์นักดับเพลิงหุ่นยนต์นักดับเพลิงงั้นเหรอข้าชอบมากเลยนะเจ้านี่มีความคิดสร้างสรรค์ดีนะน้อยนงครูใหญ่พูดจริงเหรอปกติไม่เคยมีใครชมข้าเลยก็จริงนะสิเจ้าน่ะมีพรสวรรค์นะถ้าขยันเรียนหน่อยรับรองรุ่งแน่แน่ข้าเอาใจช่วยนะเขารับสักวันข้าจะเก่งให้ได้เหมือนครูใหญ่จะอะไรขึ้นเนื้อใคไม่หรอว้าย แฮมแอยู่ในความสงบกันหน่อยเฮ้ยร้องครูใหญ่มาเฮ้ยไปดี่ไหนเฮ้ยพ่อครูใหญ่มาเป็นแบบนี้กันทุกทีแล้วเจ้าไม่กรี๊ดกราดกับเขาบ้างนะไม่ล่ะถ้าไม่ได้สนใจคนที่หน้าตาจริงอะถ้าเจ้าโกหกขอให้คำพีสั่นตอนนี้เลยเจ้สั่นจริงๆด้วยเมเงียบเงียบน้อยขออภัยขอรับ วันนี้ข้ามีข่าวดีจะประกาศโรงเรียนของเราจะจัดการประกวดสุดยอดนักสร้างสรรค์หุ่นยนต์ผู้ชนะจะได้ทุนการศึกษาเรียนฟรีตลอดภาคเรียนพร้อมกับถ้วยรางวัลรายละเอียดเข้าไปดูในกระดานข่าวของโรงเรียนได้เลยนะส่งผลงานเข้ามาเยอะๆนะทุกคน้น่าสน,านาใจใจนะโอ้โหน่าประกวดจ,จังเลยข้าอยากได้ถ้วยรางวัลจากครูใหญ่อาปแต่ข้าอยากได้ทุนการศึกษามากกว่า ผลงานประกวดด้วยฮะเจ้านาะเหรอโอ้ยจะไปสู้ใครเขาได้ส่งไปก็แพ้เปล่าๆถ้ากันส่งก็ว่าไปอย่างทำไมข้าก็มีดีไม่แพ้กันหรือใครนะอย่ามาดูถูกกันสิก็ข้าไม่เคยเห็นเจ้าชนะอะไรสักอย่างเลยนี่นาขนาดวิ่งแข่งกับส้มจุกเจ้ายังแพ้เลยฮยเฮ้ยว่าข้าไม่เอาไหนอีกแล้วเหรอข้าไม่อยากเป็นคนขี้แพ้ข้าเกลียดคำดูถูกแบบนี้ที่สุด พักนี้น้อยหนอ,ยองดูขี้งุนงิดพยาบาทก่อจิตรหรือเปล่าน้าพยาบาทคืออะไรเนี่ยเจ้าปันพยาบาทก็คือการคิดปลองร้ายไงล่ะแรกเริ่มอาจแค่งุนงิดขัดใจแต่ถ้าปล่อยไว้จนมันแรงขึ้นก็กลายเป็นความโกรธลุก,กลามเป็นไฟโทสะสุดท้ายก็กลายเป็นพยาบาทคิดจะปองร้ายทำลายคนอื่นขึ้นมาจริงๆเฮ้ยน่ากลัวชะมัดแต่น้อยหน่องคงไม่เป็นขนาดนั้นหรอกหืมเว้ยเจ้าปันคำพีสันอีกแล้วเปิดเร็วเข้าจริงด้วย ต้องมีเรื่องด่วนแน่ๆพาพอะไรเนี <inaudible> ่ยน่ากลัวชะมัดนั่นสิภารกิจครั้งนี้ถ้าจะไม่ธรรมดาซะแล้ว ดูนะข้าต้องเขียนโปรแกรมพิเศจก่อนใครผลงานของข้าต้องชนะไม่มีใครสู้ข้าได้แน่รางวัลต้องเป็นของข้าหลังจากทุกคนกลับหมดแล้วน้อยนองจึงเข้ามาเขียนโปรแกรมเป็นคนสุดท้ายเฮ้ยเอาละเราต้องพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเราเก่งไม่แพ้ใครสู้เขาน้อยนองแล้วน้อยนองก็ลงมือสร้างสารรค์หุ่นยนต์ด้วยความมุ่งมัน่นตั้งใจเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่ทอ้อทุ่มเทเวลาทั้งกลางคืนและกลางวัน โดยไม่ได้หยุดพักเพื่อนๆชวนไปเล่นสนุกก็ไม่ไปจนกระทั่งผลงานเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นมากขึ้นเอาละจงขยับเดี๋ยวนี้เฮ้ยฮ่าโอในที่สุดหุ่ยนต์นักดับเพลิงของข้าก็สำเร็จแล้วข้าทำได้แล้วดีใจดีใจฮ่ากลับบ้าน บอกแม่ดีกว่าเาเฮ้วันนี้มีอะไรกันหรอทำไมทุกคนดูตื่นเต้นกันจังก็วันนี้จะมีการประกวดยอดนักสร้างสรรค์หุ่นยนต์ไงล่ะผู้เข้าแข่งขันต้องเอาหุ่นยนต์มาแสดงให้ครูใหญ่ดูแล้วตัดสินหาผู้ชนะในวันนี้โหแบบนี้ก็น่าสนุกนะซิรีบไปดูกันเถอะ จะมีหุ่นยนต์ผลิตสระเปากงได้เดี๋ยวเจ้าปันรอดิสิอกิดอะไรขึ้นหน่ะไหนเนิอะไรน่ะนั่นสิหรือว่าหรือว่าไฟไหมโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์ของข้าหายไปหุ่นยนต์ก็ขยับไม่ได้แล้วไม่จริงแล้วแวเขามคนอื่นล่ะหายไปด้วยไหมมีแต่ของข้าคนเดียวที่หายอื้ยใครตรงใจแกล้งข้าบอกมานะ พวกเราเปล่านะใช่ใช่ใช่พวกเราไม่รู้เรื่องนะใครจะไปแกล้ง<อ>เจ้าหาน้อยนอง<อ>เจ้าทำไมเสร็จแล้วกูเรื่องว่าข้อมูลหายละสิท้าไม่ได้ก็ยอมรับเถอะนาว่าไงนะอย่าไปฟังพวกมันโกหกข้าเห็นมากับตาว่าพวกมันแอบเข้ามาลบโปรแกรมเจ้าเมื่อคืนนี้เจ้าต้องล้างแค้นทำลายผลงานของพวกมันซะ <laughs> ใจร้ายที่สุดไหนว่าทุกคนไม่เห็นใจค่ะ ก็ไม่จําเป็นต้องเห็นใจใครทั้งนั้นทั้งงานฆ่าพังทุกคนก็ต้องพังด้วยเฮ้ยน้อยหนูเป็นบ้าไปแล้วดูตาสิอุ้ยน่ากลัวกันช่วยด้วยน้อยหนูนึกว่าพวกเราแกล้งทาลายผลงานส่งประกวดตอนนี้อารวาหใหญ่แล้วฮะว่าไงนะข้ารู้สึกได้ถึงพลังงานของปิศาจรีบไปดูกันเถอะเฮ้ย น้อยนงสัมรทิธิทะลุมิติมายาฮฮใครทำร้ายข้าข้าจะเอาคืนให้สาสมนี่นีนี่มันฉายาปีศาจปองร้ายชื่อจริงพยาบาทนิสัยชอบโกรธแค้นเป็นฟืนเป็นไฟคิดปองร้ายผู้อื่นปีศาจปองร้าย แย่ yeah, แล้วปีศาจปองร้ายเข้าครอบงำจิตใจของน้อยหนงทำให้เกิดความพยาบาทคิดจะแก้แค้นทุกคนด้วยการทำลายข้อมูลในคอมพิวเตอร์ทั้งหมดศิลาจะจัดการกับปีศาจได้หรือไม่ติดตามได้ในตอนต่อไปคำทำคำไทย สิลาจำได้ใช่ไหมว่าพยาบาทคืออะไรโอ้โหคำถามง่ายกว่านี้ไม่มีแล้วเหรอจ้าปันพยาบาทคือคิดปองร้ายทำลายผู้อื่นยังไงล่ะเป็นไงค่าเก่งมากเก่งมากเก่งมากเรารู้ไหมว่าข้อไหนตรงข้ามกับพยาบาทข้อ1โทสะข้อ2เมตตาก็ต้องข้อ2เมตตาน่ะสิเพราะว่าเมตตาคือความคิดปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข ก็เลยตรงข้ามกับพยาบาทไงเดี๋ยวนี้เก่งนะเนี่ยตอบได้หมดเลยเฮ้ยเบื่อคราวหน้าหาคำยากๆนะเจ้าปัน <laughs> แล้วพบพกันใหม่ตอนหน้ากับคำทำคำไทยในตอนต่อไปศิลาต้องสู้กับปีศาจปองร้ายเว้ยไฟพยาบาทท่วมขนาดนี้จะไหวหรอเนี่ยเอาใจช่วยศิลากันด้วยนะครับ